สวัสดีค่ะ เอ่อผู้มีจิตใจเมตตาทั้งหลายที่กดติดตามแล้วก็เขามาเบิงเขามาชมช่อง NORWAY Channel วิวทิวทัศน์เนาะค่ะเนาะโอ้ย หมากฝรั่งเบาก็สิ <coughs> เอาทีมกันเด้อวาสนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เป็นกำลังใจให้ที่กดติดตามแล้วก็เขามาเบิงช่องเฮาเป็นช่องเฮ็ดบุญเด้อพี่น้อง ถ้าได้เงินจาก YouTube แล้วบ่ได้ได้จากพี่น้องนี่ค่ะ ได้จาก YouTube แต่เฮาถึงกฎเกณฑ์ของเขาที่เขากำหนดไว้เฮาก็สิได้เงินแหน่จักหน่อยนิดๆหน่อยๆมาดามก็สิพาไปเฮ็ดบุญเนาะ ช่อง NORWAY Channel วิวทิวทัศน์เป็นช่องทำบุญนะคะ ไม่หวังประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นส่วนตัวค่ะ มื้อนี้สิพาขับรถไป เอ่อถ่ายวิดีโอเบิ่งวิว นอร์เวย์นี่บ่ใครมีหยังหรอกค่ะ ส่วนมากก็สิวิมีแต่วิวงามๆมีแต่ภูเขา มีแต่แม่น้ำมีแต่น้ำตก ถ้าอยากจะดูวิวสวยๆ ต้องดู NORWAY Channel วิวทิวทัศน์ค่ะ บางทีก็จะได้ภาพสวยๆ ก็ต้องปีนขึ้นไปบนภูเขาด้วยค่ะ จังสิได้รูปงามๆ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสมีไม่ได้ไปทำงานก็เลยจะขับรถพาไปเบิงเนาะถ่ายเบิงเฮียนคนก็สิอยู่นำหุบเขาด้วยค่ะสิอยู่ข้างทะเลสิอยู่ข้างแม่น้ำเป็นธรรมชาติสวยงามที่สุดสวรรค์บนดิน ไปกันค่ะป้าสิพาไปเบิง เป็นจังไหนงามบ่ค่ะ วิวนี่งามบ่ ดูสังเกตดูน้ำทะเลแล้วก็สีท้องฟ้านะคะ มันจะสวยงามจะมองดูแล้วก็จะสบายใจมีความสุขนะคะ เบิ่งข้างหลังมาดามเห็นบ่แดดมันส่อง มื้อนี้มีแดดนับว่าโชคดีมากเหมือนกับถูกลอตเตอรี่ <laughs> นานๆจะมีแดดโผล่มา จะมีพระอาทิตย์มาเยี่ยมเยียน พระอาทิตย์ก็จะอยู่ไม่นานเพราะว่ามันหนาวก็จะหนีไปเมืองไทยค่ะ พระอาทิตย์ ก็ไปร้อนตามเดิมที่ประเทศไทย งามบ่ค่ะ ป้าสิพาไปเบิ่งหม่องอื่นอีก ไปค่ะ เป็นจังไดค่ะบัดนี้งามบ่พาเบิ่งมองหันมองนี่แล้วก็ คลิปละหมองละหมองบ่จักหลายนาทีจังซี่นะก็ พวกงามๆนี่เนาะพี่น้องเนาะกำลังดีๆเนาะถ้าหลายไปก็สิบ่อยากเบิ่งข่อย <laughs> ก็สิขี้คร้านเบิ่งข่อยก็สิบ่ได้วิวอีกแล้วก็สิบ่ได้เงินจักเที่ยซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้า มาดามขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดติดตามให้ขอบคุณที่เป็นกำลังใจขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อค่ะ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้องามหรือบ่งามบอกแน่เด้อสิเอาไปถ่ายหม่อง เอ่อหม่องอื่นไม่เบิ่งอีกมื้อรุ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สวัสดีเด้อค่ะ